สวัสดีครับ ผมคิม TalkAboutMoney นะฮะ และนี่คือรายการ Forex เก้า นาที รายการที่จะวิเคราะห์คู่เงินให้รู้เรื่องภายใน เก้า นาทีนะครับ อาทิตย์ที่แล้วนะครับ เราเชียร์ซื้อทองไว้บริเวณนี้นะฮะ นะครับ ใน หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ time frame หนึ่ง ชั่วโมง ซึ่งพอเราได้เข้าซื้อ buy เข้าไปเนี่ย มันก็ย่อลงมาหน่อยนึงนะครับ แล้วก็ทำการ เอ่อ perform กลับขึ้นไปนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็กำไรแล้วนะครับ กำไรจะเห็นว่ากำไรแล้วนะครับ จากไม้ buy นะฮะ กำไรมาสักประมาณ หมื่นนะครับ สองหมื่น กำไรมาสัก สองหมื่นหนึ่งพัน จุดนะครับ แต่ว่าอันนี้ถ้าใครเป็นทศนิยม ถ้าทองของใครเป็นทศนิยม สอง ตำแหน่งก็จะเป็น สองพันหนึ่งร้อย จุดนะครับ แต่ของผมเป็นทศนิยม สาม ตำแหน่งนะครับ เป็นโบรก Swissquote นะครับ ไม่ใช่โบรกเป็นธนาคารนะครับ นะครับ ใน หนึ่ง ชั่วโมงกำไรแล้ว แต่ว่าให้เรามาดูนะครับว่าตอนนี้มันทะลุแนวต้านนี้ไปแล้วก็กลายเป็นแนวรับแล้วนะฮะ ผมก็คิดว่าเราควรจะทำการ ที เอส แอล ไว้นะครับ แบบนี้นะฮะ ถ้ามันตกลงมานะครับ อย่างน้อยนะครับ ไม่ถึงเป้า ไม่ถึงเป้านี้นะครับ ไม่ถึงเป้าบริเวณ อี เอ็ม เอ สองร้อย นะครับ ถ้าไม่ถึงเป้าเราก็จะไม่ขาดทุนนะครับ เราก็ยังกำไรอยู่ดีนะครับ เราก็ยังกำไรอยู่ดี ถ้ามันตกลงมานะครับ ที เอส แอล ไว้ก็ได้นะครับ หลังแนวที่เป็นแนวต้านเดิมเป็นแนวรับใหม่ และถ้าเกิดว่ามันถึงเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย นะครับ หรือว่าตรงบริเวณแนว หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ ราคาทองนะครับ ถ้าถึงผมก็แนะนำให้ take profit แถวนี้เลยนะครับผม take profit ไปเลยนะฮะ แล้วมันจะไปต่อหรือว่าจะลงก็ค่อยว่ากันนะครับ มาดูที่ สี่ ชั่วโมงกันบ้างครับ สี่ ชั่วโมงนะฮะ เหมือนกันนะฮะ ก็รอลุ้นนะครับ ถ้าใครเทรด สี่ ชั่วโมงก็รอลุ้นนี่ครับ ตรงนี้นะฮะ ก็จะเป็นบริเวณใกล้เคียงกับของ หนึ่ง ชั่วโมงก็คือประมาณบริเวณหนึ่ง ก็คือบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อย นะฮะ นะฮะ ใกล้เคียงกันนะครับ บริเวณนี้ และถ้าใครหวังว่าจะไปมากไกลกว่านั้นนะครับ ใน สี่ ชั่วโมงนะฮะ ก็อาจจะไปได้ถึงบริเวณนี้นะฮะ ที่เป็นแนวรับเก่านะครับ หนึ่ง ประมาณ ประมาณเอา เอาเป็น หนึ่งแปดสามศูนย์ แล้วกันนะครับ จริงๆแล้วมันจะอยู่แถวๆ หนึ่งแปดสามสอง นะครับ แต่ว่าเราจะ take profit แถว หนึ่งแปดสามศูนย์ ไปก็ได้นะฮะ แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งก็คือบริเวณนี้นะฮะ ที่มันมาย้ำๆกันบ่อยนะครับ ก็เป็นบริเวณยอดนี้นะครับ หนึ่งแปดห้าศูนย์ หรือ หนึ่งแปดเจ็ดห้า ก็ได้นะครับ ถ้าหวังยาวๆนะครับ เพราะว่ามันกำลังเริ่มกลับมานะฮะ ส่วน หนึ่ง day นะครับ หนึ่ง day เหมือนกันครับ ก็เป็น take profit ที่เดียวกันนะครับ หนึ่งแปดห้าศูนย์ นะครับ หรือจะไปที่ หนึ่งเก้าห้าห้า นะครับ หรือจะไปที่ตรงนี้เลยนะครับ อ้าว มีคนบอกผมว่า เอ่อ หนึ่ง day ไอ้เส้นนี้นะฮะ ที่ติดดอยไว้นะครับ จะแก้ยังไงนะครับ จะ cut loss หรือว่าอะไรยังไงนะฮะ คือผมไม่ได้ติดดอยนะครับ พอดีว่าไอ้ตรงปุ่มนี้มันบังนะฮะ อันนี้มันเป็น order sell นะครับ ผม sell นะครับ ผม sell มาตั้งแต่ราคาหนึ่ง อ่า เอาไม่ใช่ สองศูนย์หกศูนย์ นะครับ sell มานะครับ sell มาเรื่อยนะครับ ก็เอาไว้ดูนะครับว่ามันจะลงต่อไหม ถ้ามันขึ้นมาผมก็จะ take profit บริเวณนี้นะครับ หมายความว่า ที เอส แอล นั่นแหละฮะหรือถ้ามันลงต่อผมก็ยังเก็บไม้นี้ไว้นะครับผมก็อันนี้ run กำไรอยู่นะไม่ได้ติดดอยนะครับก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีไม้ติดดอยในอนาคตเดี๋ยวจะแก้ให้ดูนะครับว่าต้องแก้ยังไงหรือว่าจะ cut loss อะไรยังไงก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับการจัดการออเดอร์ของเรานั่นเองนะฮะทีนี้ เราไปต่อที่คู่ อี ยู นะครับ อี ยู นะครับเอาเป็นหนึ่งชั่วโมงนะครับก็เหมือนเคยนะครับก็เอ่อมันก็ตกลงมาตรงนี้ใช่ไหมเราก็เชียร์ให้ซื้อนะครับก็ลงมาอีกนิดนึงนะครับแล้วก็ เอ่อ perform กลับมานะครับแล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มย่อลงมาหน่อยแล้วนะครับเชียร์ซื้อนะครับแต่ว่า ยังไงก็ให้ ที เอส แอล ไว้ดีกว่านะครับ เพื่อกันไว้ก่อนนะครับเพราะว่า ตรงนี้มันก็ไม่ใช่ราคาที่มันก็เป็นราคาที่ยังไม่สูงมากนั่นแหละแต่ว่า มันต่ำได้อีกนะครับก็คือแนวนี้แต่มันยังมาไม่ถึงนะครับก็เลยยังไม่ได้นะฮะอ่ะผมลงไว้อีกที่หนึ่งแล้วกันนะครับ นะฮะบริเวณนี้นะครับแล้วก็สี่ชั่วโมงนะครับเหมือนกันนะครับก็ ถ้ามันลงมาอีกก็จะรับซื้ออีกนะครับอันนี้ผมมี buy ไว้แล้วนะครับมี buy ไว้แล้วอยู่ไม้เก่าตรงนี้นะครับแล้วก็มี buy ที่เป็น ที เอส แอล ตรงนี้ไว้ด้วยนะครับตรงนี้ก็ยังมีนะครับ ก็ buy มาเรื่อยเลยนะฮะก็ลองดูที่ว่าจะไปต่อหรือว่าจะหยุดแค่นี้นะครับ หนึ่ง day เช่นกันครับเหมือนเดิมเลยถ้ายิ่งลงมาก็ยิ่งซื้อผมผมจะรับต่ำสุดก็คือตรงนี้นะครับ หนึ่งศูนย์สี่หกเจ็ดห้า นะครับจะรับซื้อต่ำสุดตรงนี้นะครับส่วนฝั่งขายนะฮะก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับคือขายตรงนี้นะครับขายตรงนี้นะครับแล้วก็รอขายบริเวณแถวๆนี้อีกอีกรอบหนึ่งนะครับถ้าไม่ถึงก็ยังไม่แนะนำให้ขายเท่าไหร่นะครับผม โอเคนะฮะฝั่ง จี ยู บ้าง จี ยู บ้างนะครับหนึ่งชั่วโมงนะครับหนึ่งชั่วโมงเป็นอย่างที่บอกนะครับก็คือยังเป็นแนวขาขึ้นอยู่นะครับหนึ่งชั่วโมงนะฮะแล้วก็เชียร์ซื้อไว้นะครับก็ซื้อแล้วก็เป็นกำไรเป็นกำไรหมดเลยนะครับอาทิตย์ที่แล้วไม่มี อะไรพลาดเลยนะครับอาทิตย์ที่แล้วเป็นกำไรหมดเลยนะครับแต่ว่าก็ถ้าใครอยากจะ sell จริงๆ ก็ อืม ระยะสั้นพอได้นะครับแต่ระยะยาวก็ยังไม่อยากให้ sell นะครับก็ถ้าจะอยากจะ sell อย่างเดียวก็ ไม่ทำอะไรดีกว่านะครับถ้าไม่ซื้อก็ไม่ทำอะไรดีกว่าอย่า sell ดีกว่านะครับช่วงนี้ถ้าจะ sell ก็ระยะสั้นเท่านั้นนะครับก็มี ที เอส แอล แล้วก็ Money Management นะครับ เอ็ม เอ็ม ดี ดี ด้วยนะครับนะครับหนึ่งชั่วโมงก็เป็นประมาณนี้นะฮะ นะครับแบบเดิมเลยแนวเดิมเลยสี่ชั่วโมงก็เป็นเหมือนที่ที่แล้วนะครับ ก็ยังคงไปต่อยังไม่ชน trend line เลยนะครับ หนึ่งวันนะครับหนึ่งวันก็มีจุดหนึ่งที่ให้เป็นจุดที่ take profit แล้วกันประมาณนี้นะครับ นะฮะเป็นจุด แนวต้านเก่านะครับที่มาทำ high บริเวณนี้นะครับแต่ว่าเรามา take สักแถวนี้แล้วกันนะครับเผื่อไม่ถึงนะครับ หนึ่งจุดสี่สองสามศูนย์สี่ นะครับ ไปที่ ยู แคด กันบ้างนะครับ ยู แคด นะครับอาทิตย์แล้วก็เช่นกันนะครับตอนนี้ก็ลงมาต่ำมากแล้วก็ซื้อก็ได้นะครับซื้อก็ได้นะครับแต่ว่าอยากจะถ้าจะซื้อนะครับอยากให้เป็นบริเวณ จุดปัจจุบันนะครับ หรือ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะฮะ ถ้าเป็นขายก็ก็ขายได้เรื่อยๆนะ ผมยังขายมาเรื่อยๆนะครับ นะครับ ตั้งแต่ สี่ ชั่วโมงนะครับ สี่ ชั่วโมงไปก็แนวก็ประมาณนี้เท่าที่เห็นนะครับหนึ่ง day นะครับหนึ่ง day ก็แบบนี้นะฮะเราก็ทำกำไรมาเรื่อยอันนี้ไม่ได้ติดดอยนะเดี๋ยวผมเอาลงให้ดูนะครับ อันนี้เป็น sell limit นะครับ ยังไม่มีไม้ติดดอย แต่ถ้าเกิดว่าต่อไปในอนาคตมีไม้ที่ติดดอย หรือว่าพลาด แล้วก็ไม่ได้cut loss เนี่ย ผมจะ สอนการแก้ไม้ให้ดูนะครับ สำหรับเทปนี้ก็ประมาณนี้ครับ คิดว่ากระชับและได้ใจความ ถ้าใครอยากจะขอคู่เงินอื่นๆ ก็ลองขอกันเข้ามาที่ในคอมเมนต์หรือว่าที่ Facebook นะครับ Facebook Fanpage นะครับของ TalkAboutMoney นะครับ เพิ่งจะตั้งเมื่อไม่นานมานี้ ก่อนจากกันไปนะครับ อย่าลืมนะครับว่าไม่มีเทคนิคไหนที่มันเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะมีก็แค่เอ่อ money management เท่านั้นนะครับ ที่ช่วยให้เราได้กำไรในทุกๆเดือนทุกๆเดือนนะครับผม ในวันหนึ่งก็อาจจะมี ถูกสัก สิบ ไม้นะครับ อาจจะผิดสัก สอง ไม้ อย่างนั้นก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ หมายถึงว่าให้มันได้กำไรมากกว่าขาดทุนนะครับผม ไม่มีใครรู้เป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอาเป็นให้เราให้ความสำคัญกับ money management นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ